สวัสดีค่ะ บ้านริมนาชาแนลนะคะ เช้านี้จะพาทุกท่านมาดู อันวงจรของการเลี้ยงไหมนะคะเนี่ยมาดู เริ่มแรกของการเลี้ยงไหมค่ะ บ้านริมนาชาแนลจะพาทุกท่านมาดูนะคะนี่ มาดูเลยค่ะวงจรของ ตัวไหมแล้วก็การเลี้ยงไหมนี่ต้องทำยังไงค่ะ ค่ะนี่คือ การเลี้ยงไหมนะคะนี่ ของเราจะพาทุกท่านมาดูตอน เขาออกไอ้ผีเสื้อแล้วก็ ผีเสื้อจะออกเป็นตัวไข่นะคะนี่เป็นไข่ค่ะ ค่ะ ไข่ไข่จำนวนนี้เนี่ย คาดว่า จะได้ประมาณ สิบกว่ากระด้งนะคะนี่ดีไม่ดีถ้า ถ้าเลี้ยง เลี้ยงออกหรือเลี้ยง เลี้ยงเขาดีก็จะได้ประมาณสิบห้ากระด้งนะคะนี่ ค่ะ สิบห้ากระด้งค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู สวนหม่อนที่เราจะเลี้ยงไหมนะคะนี่ว่า เยอะขนาดไหนแล้วก็ จำนวน ไอ ของต้นหม่อนนี่จะพอเลี้ยงเขาได้ไหม ไอ ในจำนวนไข่ของ เยอะนะคะรอบนี้เยอะมากเลยนะคะนี่ จะพาไปดูสวนหม่อนค่ะ นี่ค่ะสวนหม่อนนะคะเนี่ย จะพาทุกท่านมาดูสวนหม่อนที่ฉันปลูกไว้นะคะนี่มันเยอะอยู่ค่ะ ไอตัวไหม สิบห้ากระด้งนี่คงจะพอนะคะทุกรอบก็พออยู่ค่ะเนี่ย เนื้อที่ที่ปลูกนี่ก็ประมาณ สองงานนะคะนี่สองงาน เป็นหม่อนพันธุ์ใหญ่ค่ะนี่ อันนี้เราก็จะปลูกแซมอยู่เรื่อยๆนะคะ เช้านี้ดิฉันก็มาขุด ปลูกอยู่ค่ะนี่ ที่ว่างๆก็จะ ปลูกให้มันถี่ๆเพื่อที่ จะ คุมหญ้าได้โดยที่ว่าหญ้าจะขึ้นไม่ได้เพราะหมอนมันปกหมดนะคะนี่ ถ้าปลูกห่างไอ้ต้นหมอนเราก็จะ สู้กับต้นหญ้าวัชพืชไม่ได้ค่ะก็เลยปลูกให้มันถี่ๆนะคะนี่ นี่ค่ะใบหมอนค่ะ รอบนี้ก็ รอบนี้ก็จะ เริ่มเลี้ยงแล้วค่ะในรอบที่แล้วก็ได้ เยอะอยู่ค่ะได้หลายกระด้งอยู่ก็เส้นไหมก็ประมาณกิโลหนึ่ง รอบนี้ก็จะทำการ ไปเลี้ยงรุ่นต่อไปนะคะนี่ เวลาว่างก็จะมา ทำอย่างนี้แหละค่ะจะเลี้ยงไหม แล้วก็ทอผ้าไหม ขายไหมเอ้ยขายเส้นไหมบ้างขายผ้าไหมบ้างค่ะเนี่ยเวลาว่างของเรา อันนี้ก็ เป็นการเสร็จสิ้นของการปลูกต้นหม่อนเช้านี้นะคะนี่ได้ประมาณ เอ้ยมันหกหลุมค่ะนี่ นี่ค่ะ เวลาว่างของเราก็จะมาทำอย่างนี้แหละค่ะนี่ เพราะว่าจะให้ มาให้มันว่างจริงทำก็คงไม่ได้ค่ะก็เวลา ว่างนิดหน่อยก็จะแวบมาทำอย่างนี้แหละค่ะ จะพาทุกท่านมาดูเส้นไหมนะคะจากการเลี้ยงไหมค่ะเนี่ย ก็มี พอสมควรอยู่ค่ะเส้นไหมมาดูเลยค่ะนี่ นี่ค่ะเรายังไม่ได้ ทำการ ฟอกไหมนะคะยังยังอยู่ในสภาพนี้อยู่นะคะนี่เพราะงานมันเยอะก็เลยยังไม่ได้ทำเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากที่เราเลี้ยงไหมมาก็มีเส้นไหมอันนี้ที่ ที่เหลือจากการทอแล้วนะคะนี่ที่ยังไม่ได้ทำ ขั้นตอนต่อไปค่ะนี่ว่าว่าจะ เสร็จข้าวก็จะจะจะทำในส่วนของ ไหม จำนวนนี้แหละค่ะนี่ มาดูการทอผ้าไหมนะคะนี่ไหมบ้านค่ะนี่ ไหมบ้านจากการเลี้ยงไหมค่ะ ค่ะ เวลาว่างนะคะนี่ก็มาทอผ้าไหม นะคะก็จะยาวประมาณนี้แหละค่ะ ทางบ้านเราเขาไม่ได้ม้วนกันนะคะนี่เขาจะทำแบบนี้เลยค่ะ
ก็ก็ชอบอย่างเลยก็ก็ตะแวง ก็ตะแวงไม่อย่าง ตันสองรอยเลย
นี่ค่ะจะยาวประมาณนี้นะคะ
แอตะแวง
สิบสองผืนนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ปลูกหม่อนเองแล้วก็ เลี้ยงไหมสาวเส้นไหมแล้วก็ทอผ้าไหมค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ ที่ได้มาจากการเลี้ยงไหมนะคะนี่ไหมไหมบ้านค่ะ